สวัสดีครับช่างโซดา แฟมิลี่มาแล้วครับ นี่แหละครับ หลังจากเข้าสีออกมาแล้ว ได้เขาทั้งหมด เขาทั้งหมดเท่าไหร่
หกสิบเจ็ด
หกสิบเจ็ดสอบนะครับถอยย่อยใส่รถ ห้วยเล็กเข้ารถอีแตงกันแล้วเข้าไปแล้วครับ ครับซาเล้งนะครับซาเล้งพิทัศน์
นะทางนี้
นี่ ตอนนี้พิทัศน์กำลังมาออกมาเอาอีกนะครับ นี่เอาเอาผมดีไปตั้งกล้องไว้นะครับ นี่คนอันนี้ขึ้น
รอนะ
รถ ให้พิทัศน์ก่อน อัดได้แปดนะครับซาเล้งนี่มาเบิ้งครับว่าที่ไปได้ปะ
มันมีอะไรสอบ
เอาขึ้นแค่สอบ
ฮะ
เมื่อกี้เอาขึ้นแค่สอบ
แปด
บ้านรถพอไหมไหม
พอไหมห้า
แปดตัวแม่นติ
ห้าว่าขั้นนี้แปด
แล้วเราว่าเอาอีกเยอะ ไว้ให้เราจะพยายามสอบ
เจ้าเดี๋ยวเท่าไหร่
ฟังเครื่องกัน
เอามาเอาไปหาหกสอบ
อ่าถอยถอย
เดี๋ยวจักหน่อยแม่น้ำเลยเดี๋ยว
เอาขึ้นแค่สามพ่อละ
อ๋อพี่ทัศน์บอกว่างวดรอบนี้ขอหานะครับรอบว่าหันไปยาก
หาเอาขึ้นแค่สามพ่อ
ฮะ
เอาให้พ่อไม้หาเอาไปสาม เขาจะเอาถ้วยไปพร้อมอยู่ ทั้งถ้วยทั้งคนทั้งของไหม
ระวังอย่ามันปูนะตูน
เอาแค่สามก็พอละ
ได้ครับเปิดท้าย
ไปเอาแนวไปใส่อันนั้นในกระบะรถนั่น
โอ้สอบเขานี่จักโลวะอ่าสิบหกสิบโลนี่
ใส่ยังไงกับบารถอยู่ใส่
กระตาแนวกินไหมตาถ้วยตาช้อน ตาถ้วยตาซ้อนตาหีบโอ้
สามเตะ
สามสาม
โอ้ใส่แค่สามนะครับรอบนี้ไว้ให้ซาเล้งอีกคันหนึ่ง
เอาเยอะไม่ได้
จักสอบแล้ว
สาม เดี๋ยวนั้น
ก็ใส่อีกว่าจักสอบ แต่ยากเดียววัน
เดี๋ยวอีกหานะครับหาอีกซาเล้งคันหนึ่งนะครับ
รอบปียัง อ่า
ฮะ
ของเรารอบปี
รอบเป๊ะ ใส่ก่อนใส่อีก
เอาขึ้นเบิดพวกไอ้บ่มี
เอาขึ้นมานะครับเปลี่ยนใจแล้วครับ
ได้สี่พ่อโซดา
เอาขึ้นเบิดรถเอาขึ้นเลยขึ้นเลยเอาขึ้นเบิดนั่นละ
เดี๋ยวของใส่น้ำอยู่
ใส่ฟรีครับใส่ฟรี
เอาขึ้นเบิดละบ่ต้องเอาไว้เอาไว้ไปเบิดรถ
เออนั่นละ
นี่พอแล้ว
ดี
ขึ้นรถ แปดรถเอาเจ็ดรถแปดรถขึ้นเลย
บัว
ให้เราออกไป
ดีละไปได้เยอะคนก็ไปได้
เดี๋ยวของใส่น้ำอยู่
ไม่เพื่อนพี่สอนไหม
ให้เราขึ้นขึ้นไปรถบ่ให้ในเมื่อหรอก
ที่นอนหน้าตีว่าเมีย นี่แหละครับเอาถามมาเบิ้งคันรุ่นนะครับเอารถออกมา เล็กน้อยกับเลนมวน นี่ครับ บรรยากาศอยู่ทงก็ดีนะครับบรรยากาศดีเมื่อนี้ร่มเย็น สบาย
ฮะ
ที่ตกโอ้ย ยังสองหา เลขดิ นี่เด็กน้อยเล่นนะครับ มึนนะครับบอกบ่ได้เลยเด็กน้อยสองตัวนี้
เฮ็ดปากจังซั่น
ว่านโดดลง มีน้ำมึงนี่ทางล่าง เออปวดครับ นี่ผู้มึนๆไปกีตาร์บ่อยู่เนาะ นี่แหละครับกล้องเขาอีสานบ้านเฮาพกมาหน้านะครับต้องกล้องใหญ่ๆ เพราะว่าเป็นเวลาสีเขานี่คนหลายนะครับก็ มาซอยกันนะครับ เตียงเขาเพิ่นจังซี่นะครับ สีเขาทอนเขาจังซี่ พวงเขายามเพิ่นกินข้าวไปอิ่มนะครับเราก็ต้อง มาหลายๆนี่ถ้วยซ้ำนี่ก็ต้องขนมานะครับแล้วก็ขนกลับนะครับ ในเมื่อที่แล้วแล้วเสร็จแล้วเสร็จมันแล้วก็ขนเมียนำพุ่นที่ทัดถือมาอยู่พุ่น นี่ครับ วางไว้ครับพุ่นหมอเหมือมีหมดครับ <coughs> โอ้หลายครับ เต็มรถครับพุ่นซาเล้งคันหนึ่งมาแล้วครับอาผมที่ขนขึ้นรถในเพิ่นนะครับมาเบิ่งนำกันนะครับ ครับเขานี่ก็บ่ได้ซื้อนะครับเพราะว่า มีปลามีกุ้งเลี้ยงไว้หลายนะครับ นี่ ปลานิ่นปลาในมีหมดทุกปลานะครับอยู่นี่กุ้งนี่ก็หลายครับนี่ใส่เอาไว้แมลงนี่อยู่สา ตะเพียนก็มีครับอยู่สาเทิงที่พูดที่ผมลงกับพอลงว่างคลิปก่อนนะครับ เอาคนเอาซาเล้งมาอีกแล้วคันหนึงครับ สีใส่ซีนะครับคันละซี ว่าเทิงเพิ่นเอาของเอาอิหยังเมียนำมันหลายแนวครับ นี่หลายแนวนะครับ มาแล้วครับมาแล้ว
น้องกินไข่ไหม ไข่ต้มไหม
นี่ครับอ้าวเป็นผู้ใดมาครับพ่อหลงนะครับมา นี่
ว่าอยู่เสียงขับรถคือเป็น
ครับมาแล้วครับมาแล้วมือนี่
มาแล้วมือนี้ครับ
ของแท้ครับ
ครับ นะครับคลิปนี้ผมกับฝากเบิ่งคลิปเบิ่งโฆษณาให้ผมด้วยนะครับฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมนะครับ
โอ
ขอบคุณค้รับ
ย ไปมาหันไหม